เข้าหลังอ่ะเอ้ย ไอ้ด้านขวา
เฮ้ยเอาหลังก่อนดู
ทับนี่ไหนขวามาด้านขวามาเดิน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 เข้าขวาไปเลยเข้าขวาไปเลยเอาคนละหมัด
ทับเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
เข้าไป
ที่แม่งใช้วอ
ไปตัดแลนหน่อยนี่แหละ
ปัด
เอ็กแบบเอา
เคดงให้หมดเคดงก่อนเคดงก่อน
โก้ทับกูโก้
ไหนตามไปไหนตามไปไหนตามซ้ายไปไหนตามซ้ายไปครับ
เฮ้ยเคลียร์แดนในดงก่อนเด้
ตัวหลักขยับไปขยับวนมาขยับวนตามมา
แดนในดง สวยสวย
พี่ไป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 เพชรกดเพชรกด
โก้ไล่เบสโก้
เตะในดงไหมตัดแลนตัดแลน เดินอีกไอ้มาหลังนะดิ่งซ้ายไปเลยดิ่งซ้ายไปดิ่งซ้ายไปไอ้มาหลัง
วิ่งผ่านวิ่งผ่านปิด skill วิ่งปิด skill วิ่ง
วิ่งก่อนมองไปก่อน
วิ่งผ่านวิ่งผ่าน
เฮียอยู่หลัง
ควายจับไปแขวนคอ
ตั้งนี้ตั้งนี้ปล่อยไป
ไม่สนกฎหมายมีกี่
ตั้งนี้แหละไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอย
ไม่ทำตามพวกปจอกูไม่เคยติดใครเหมือนไม่มีจิตใจ
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยแล้วตั้งนี้แหละ
บาย
แน่นหน่อยแน่นหน่อย
ไม่มีสติ
ขวาไม่มีแรง
ที่กูแค่ติดยาผ้าไม่ได้ติดตาทางกูได้คิดมาที่พวกมันนินทาจนพวกกูชินชาแต่กูไม่ได้เงินกูมันบินมาพวกกูไม่สนกติกามันก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้สเปคกูมันก็มีหลายคนที่ไม่ยังคิดจะเก็บกูมันก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้สเปคกูแต่มึงรู้ไว้แค่พวกนั้นเสร็จกูกูอาจดูมันก็บนในวงการ
ด้านขวาไปที่ด้านขวามาด้านขวามา
สวยสวยสวยเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
ตัวกูได้สิ่งที่กูจะต้องการ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์
มาเปรียบตู้สอง
ถ้าเป็นเรื่องเติมกูไม่ค่อยให้ใครรอถ้าเป็นเพื่อนเชิญกูชอบให้ใจพอถ้าเป็นเรื่องเบิร์นควันกู
แน่หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อยตัดเลยมาหน่อยตัดเลยมาหน่อย
เป็นเรื่องความ
แข็งเลยแข็งเลยเพื่อน
แข็งเลย
แข็งไว้แข็งไว้แรงให้อยู่แข็งไว้
พวกกูไม่เฝ้ารอเปลี่ยนคำสัมผัสเป็นลายเสียงเข้าจอพวกกูลุยกันจัดเอาคำมาจับสลับให้เข้าก่อน
ฟังผมขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาไม่เปลี่ยนไปเข้านี้
ไปเข้านี้แล้วพวกกูฟังกันอยู่ทุกวัน
ตายเร็วเร็วเร็วปิดสองครั้งออกซ้ายมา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 
ตั้งแลนตั้งแลน
เติมมาเติมมา
ตั้งแลน
แลนอยู่แลน
แลนอีกแลนอีกแลนอีก
ซ้ายเลยดิ่งซ้ายเลยดิ่งซ้ายยาวไปก่อนเติมเติมบ้านที่เปลี่ยนมาเติมที่เปลี่ยนมาเติมที่เปลี่ยนมา
ทีละนิดแต่ถ้าคนจะไปเฮียไม่ยอมออกไม่สักทีใครไปบอกไม่สักทีบริหารงานโคตรเฮียเลยงานบอกจะต่อยสักปีอยากจะสอบไม่สักทีพวกกูอยากจะเปลี่ยนแล้วคนจะเบื่อที่จะต้องอยู่ข้างในระบบ
เติมอีกเติมอีก
มันเสื่อม
บ้านที่เปลี่ยนเติมได้
แรงในวันที่คนไม่ว่ากันที่เกิดทำไมว่ากัน
ก่อนตั้งซ้ายก่อนขอแลนขอแลนขอแลน
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
โวแลนโวแลนตั้งแลนหน่อย ขึ้นแลนขึ้นแลนเหยียบแลนเหยียบแลน
ตั้งก่อนตั้งก่อนเติมก่อนเพื่อเติมก่อนไม่ต้องรีบเติมก่อน
ใจเย็นใจเย็นค้ำพอโก้ช่วยมองหน่อยโก้
หลายคนก็มองว่าผิดแปลกแล้วทำไม
เติมมาเติมดิเร็ว
โก้แลนบีโก้
ลุกไหมลุกไหมลุกไหมข้างล่างอ่ะ เติมมาหน่อยเติมมาหน่อยนายทำหน้ามาหน่อยนายทำหน้ามาหน่อย
ใจเย็น
ฟังผมแถวลงมาล่างแถวลงมาล่าง
ส่งแอปส่งแอปส่งแอป ไปเหยียบดิ
เข้าไปร้อนเข้าไปร้อนเรายืนแข็ง
เหยียบดิเหยียบที่ปานเอาหน่อยปาน
เดินอีกเดินเดินเดิน
ปานกลับมาปานกลับมา
เดินอีกเดินอีกเวทสูงเวทสูงข้างหลังข้างหลังเดินโดนมาก่อนเขาเดินตัดหลังมาดิตัดหลังไปเลย
ปาน เหยียบเหยียบเลยเหยียบเลย
เดินอีกเดินอีก
ปานตอนนี้
ข้างหลังโดนมาก่อน ไม่ต้อง
สวยสวยสวย
กลับมากลับมากลับมาพอแล้วพอแล้วกันเรา
ไม่สนกฎ หมายมีกี่มอเอาล่อเอาล่อนำปืนควายจับไปแขวนคอเอาล่อเอาล่อไม่สนกฎหมายมีกี่มอ
รันบัฟ
เอาล่อเอาล่อ
โก้แลนเอบีแลนเอบี รันเอบีรันเอบี มองคนละหมัดมองคนละหมัด
ไม่ถอยนะถอยไปไหนเข้าลึกๆไหนเข้าลึกๆ
เฮ้ยแจกเคมองหน่อยแจกเคมองหน่อยแจกเคมอง
มันไม่มีแรง
ไหนตีคนคนละหมัดเพื่อนคนละหมัดสวย
เคมองเคมองเคมอง
ยืนแข่งไว้ยืนแข่งไว้ ในดงไอ้ดงเอาไว้ขาดเพื่อนเอาไว้ขาดสองตัวตามหมดแล้วขยับขวามาที่ขยับขวามาสองปล่อยมันปล่อยมันขยับขวามาขยับขวามา ไปตั้งขวาสุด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  แลนให้อยู่ ตามอีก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 
ดำหมดแล้วดำหมดแล้ว
สวยเฮ้ยเคลียร์หน่อยดิ
หยุดหยุด ฟังผมไหนกลับมาหลังไหนกลับมาหลังไหนกลับมาหลังมาค้ำดิกมาค้ำดิกไม่ถอยเติมมา ไหนค้ำโค้งไป ฟังผมฟังผมส่วนปัดขวามาสุดปัดขวามาสุดแล้วไหนคว้าข้างหน้าไว้ ต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อย
กลางกลางเอบีหน่อย
เคไหนไปเพื่อนเคไหนไปเพื่อนแลนไม่ต้องห่วงกูแลนให้อยู่ มึงเคคนละหมัดเนี่ยไม่มีอะไรเลย
มองทะลุไปเล่นข้างหลังได้นะพี่
ทะลุเลย
เคมองเคมอง
ก่อนไหนในดงยังเลือดอยู่เคไหนก่อนเคไหนก่อน
เขียวหมดแล้วนะดิกอะ
เคไหนก่อน
เฮ้ยเคหน่อยเว้ยในดงเฮ้ย
ฟังผมเดินซ้ายเดินซ้ายมาสองช่องนะสองช่องนี้เดินมาเดินมาไหนมันไม่กี่ตัวไม่ต้องสนใจเดิน
เหยียบเลยเหยียบเลยไป
เดินก่อนคนละหมัด
เหยียบให้หมด
เหยียบ
ไปเหยียบเลยไล่ดิ
ดิ่งมาตั้งซ้ายดิ่งมาตั้งซ้ายดิ่งมาตั้งซ้าย ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเพื่อนไม่สูงสูงไม่สูงสูงไม่สูงสูงไม่
ต่อยดันต่อยดัน
ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่
หยุดหยุดแล้วเคลียร์มันไม่ตั้งแล้วหยุดตรงนี้อยู่แล้วเคลียร์อยู่แล้วเคลียร์ บนบนกันต้นไปกันบนไปเดิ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 นใส่เดินใส่เลยเดินใส่เลย
แลนแลนแลนไม่ทัน
แลนอยู่แลนอยู่เดินใส่เลยเพื่อนเดินใส่เลยคนละหมัดคนละหมัดมันอ่ะตาย ตายเดินอีกเดินอีก
เอาเอ้ยมองมองเคลียร์มอง
ไหนมึงได้ไปเลยไหนมึงได้ไปเลยเดิน เดินตามแลนหน่อยเดินอีกเดินไปปิดประตูเลยตั้งหน้าธงปิดประตูเลย
ในดงในดง
โดนมาก่อนตั้งหน้ารู
เคลียร์ในดงเคลียร์ในดง
ธงเลย โดนมาก่อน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 
เพื่อนเพื่อนข้างหลัง
ตายตาย
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งหน้าธงฟังดิ
กลับมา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 ฟังมนุษย์ข้างหลังมีไอข้างหลังมีไอ
โอ้ยไอมาเหรอ
ข้างหลังมีไอ
เดี๋ยว
ลงลงก่อนลงก่อนลงก่อนลง
ลงก่อนลงไปก่อนลงก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน
งั้นไปขวางั้นไปขวา
ขยับขวาขยับขวานี่ขยับขวามาก่อนขยับขวามาก่อนเดินขวามาก่อนเดินขวามาก่อน
โดนดอนนะ
เฮ้ยฟังต้องเข้าต้องแคร์เข้าต้องแคร์ไปเข้าต้องแคร์ไปเลยครับ
เอไอดันไปด้วย
นายขับอย่างนี้คนละหมัดคนละหมัดง่ายง่ายคนละหมัด
คนละหมัดเร็ว
เขียวหมดแล้วนะดอนแคร์
สวยสวย
เฮ้ยแลเราตกแลเราตก
แรงอยู่ผมแรงอยู่ผมแรงอยู่ตลอด เราหลายไฟแล้วเนี่ย
เฮ้ยเคลียร์ในดงหน่อยดิ
เคดงเคดงก่อนเคดงก่อน
สโตนให้อยู่
เคดงเคดงปัดขวาปัดซ้ายนี่ปัดซ้ายนี่ปัดซ้ายมานิดนึงเคลียร์ ต่อยดงง่ายๆเตือมา
สวยสวยถอยไปเรื่อยถอยได้ถอยได้อีกถอยได้อีกถอยได้อีกคนละหมัดคนละหมัด
ถอยหนึ่งถอยหนึ่งถอยหนึ่งถอยเคลียร์ถอยเคลียร์ถอยเคลียร์น้องน้องลงมาก่อน
ลงมาลงมาลงมา
ไม่ถอยไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
พอแล้วพอแล้วค้ำแล้วค้ำแล้ว
ไม่ถอยแล้ว
หยุดไม่ถอย
กลับมาดันกลับมาดันกลับมาดันกลับมาเพื่อนดันกลับมาดูฝาดกูดันกลับมา
ดำแล้วดำแล้ว
น้องในเข้าขวาไป เคลียร์ไปเคลียร์ไป
ตีแต่ประตูสอง
ฟังผมก็โดดมาล่างนิดนึงต้องโดดมาล่างนิดนึงต้องเคลียร์
ปั่นเข้ามาหน่อยปั่นร้อนมาหน่อยปั่น
ดอนแล้วดอนแล้ว
เดินก่อนเดินก่อน
สวย
หมดไหมเนี่ยเจ็บหมดเจ็บหมด
ตายตายตาย
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนของหมดว่ะ
แลนส่งมาแลนถอยมาแลนถอยหน่อยแลนถอยหน่อย
ของหมดของหมด
รีบเติมรีบเติม
อ่ะแลนให้
ต้องโยกขึ้นมาสายบนโยกมาสายบนขึ้นมาสายบนเลย เติมประตูหนึ่ง
ขึ้นมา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 
สวนสวนสวนศอกสวนศอก
แลนให้แล้วแลนให้แล้ว
เดินสวนออกเดินสวนออก
เดินย้อนกลับมาหน้าวับเดินย้อนกลับมาหน้าวับเดินย้อนกลับมาหน้าวับ
เติมคุยพุดดิ้งเติม12นะ
ไปกำลังไป
เติมมา11เติมมา11
มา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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ไหนได้ดงก่อนตัวนึงเร็ว
ขวามาเดินโดดก่อนน้องโดดก่อนปัดขวามา
เคลียร์ไหนได้ดงก่อนตัวนึง
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
HR ด้วย HR ด้วย
เดินอีกเดินอีกปัดขวาในความซ้ายไว้ตั้งแค่นี้พอหยุดหยุดตั้งแล้วหยุด
เฮ้ยหยุดหยุดอย่าถอยอย่าถอยไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
เคลียร์หน้าไปเสกกระดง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 
เคลียร์ไหนลงเคลียร์ไหนลง
อัดแล้วเคลียร์อัดแล้วเคลียร์เลยเพื่อนอัดแล้วเคลียร์เลยไม่หมดฟังผมดันซ้ายมาดันซ้ายมา
เสกเสกสวย
ดันซ้ายเดินให้คำไว้ฟังผมดิ่งซ้ายไปดิ่งซ้ายมาตั้งนี้
ปัดมองหน่อย
ตั้งที่แลนตั้งที่แลนตั้งที่แลน
ดอนหลัง
แลนดอนหลัง
ติดกำแพงซ้ายมาฟังผมติดกำแพงซ้ายโดนมาก่อนโดนมาก่อน
ตัดแลน
ซ้าย
ตัดแลน
แน่นๆหน่อย
ไม่มีแลนมันไม่มีแลน
ทิดมองให้อยู่
มันไม่มีแลนนะเวทเลย
บูเวทไว้บู
ในดงเคลียร์ในดง
เฮ้ยเห็นเสกมาตัดแลนเราป่ะ
ในดงเคลียร์ในดงเคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์ได้เพื่อน
ทำให้แล้ว
ผมนี่ขยับซ้ายมาขยับขวามาขยับขวาเดินก่อนผมตายผมตายผมตาย
เติมมาเติมมาเติมมา
เติมแล้ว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 
เต่าแลนถอยมาเรื่อยนะเต่า
ถ้าเต่าแลนไม่
เต่าแลนตามแลนนะเต่ามา
เราเติมง่าย
ถอยมาถอยมาถอยมาหยุดหยุดหยุดตั้งหยุดตั้งเคลียร์ไหนเคลียร์ไหนหยุดตั้งเคลียร์ไหน
ให้แล้ว
แล้วเต่าแลนซ้ำๆนะเต่าแลนย้ำ
ในคำหน้านะครับในคำหน้าไว้กดเบสผมหน่อยเดี๋ยวผม
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปไม่เป็นไรหลอกหลอกหลอกมาต่อยเรื่อยๆหลอกมาต่อยเรื่อย
ตั้งไว้เคลียร์ไปเคลียร์ดงเคลียร์ดงไปเคลียร์ดงไปเคลียร์ดงไป
รู้แลนแล้วนะเต่า
ไม่ข้างหลังนะพี่มองเล่นข้างหลังเยอะหลังดง
มองเยอะหลังนะเวทซ้ายขวาหน่อยเดินมาเติมมาเดินจะเข้า
เวทหลังหน่อยบูเวทหลังหน่อยหลอดหลังหน่อย
ดันมาแล้ว
ฟังผมดันซ้ายมาดันซ้ายมาดันซ้ายดัน
มาดันดันดันเคลียร์ดีซีที่
ในข้างหน้าก่อนในข้างหน้าก่อนไม่ต้องรีบในข้างหน้าก่อนผม
แอปเปิลเสิร์ฟ
มาที่ซ้ายเดินมาก่อนมาที่ซ้ายก่อนเออแล้วเข้าในเข้าในเข้าเลยในเข้าในเข้า
ไปไปเคมองหน่อยเคมอง
ดอนหน่อย
ดอนแล้วดอนแล้ว
ผมหน่อยอัดตรงที่ผมหน่อยเราไม่ต้องเข้าด้วยเราเคลียร์ในเขาก่อน
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่น
เออดันลงไปดิดันลงไปดิดันลงมา
ตัดแล้ว
หน้าธงหน้าธงแล้วเคลียร์เวทหลังด้วยเวทหลังนนแถบหลังให้นนนแถบหลังหน่อย
เติมคิมระวังตายคิมยืนอย่างนั้นตายนะคิม
ดอนหมดแล้ว
แรงเลยไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
เคลียร์ในดงเคลียร์ในดงให้หมดไม่ถอยแล้ว
ดอนดงแล้วดอนดงแล้ว
แลนเราตก
แลนให้อยู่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 
ตายตาย
ฟังผมขยับขึ้นมา
เคมองเคมอง
ขยับบนหัวนิดนึง
เติมเข้าประตู
ชิดขอบได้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 เคลียร์ไปเคลียร์ไป
แน่นๆแน่น
แลนใหม่แลนใหม่นุ
ย้ำให้อยู่ย้ำให้อยู่โดนตัดรัวๆเลยย้ำให้อยู่ ย้ำให้อยู่
ของโวอยู่ของโวอยู่
เออลงไปด้อนมาหน่อยลงไปด้อนมาหน่อยเดี๋ยวลงจะหมดแล้ว
ต่ออยู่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 
สวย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 
แล้วผมขาดแล้วผมขาด
ปานเติมมาดอนหน่อยปาน
ดอนแล้วดอนแล้วดอนดงหมดแล้ว
ดอนเข้าไปลึกอีกปาน
ดอนดงหมดแล้ว
เดินใหม่
เออสวยเคลียร์ลงไปเพื่อนเคลียร์ลงไปมันเสียงมันดัน
ลงน้องหมดแล้ว
เคลียร์มาเติมมาเติมง่ายเติมมาดันลงไปดิลงไปดิดันลงมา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 เพื่อนดันลงมา
ระวังมันลากไประวังมันลากไป
เสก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 มันตายก่อนต้นไม่ได้จะต่อยเรียก
ดันอีกดันอีก
มันไม่มีแรงมัน
เสกตัดแรงมันตายนะ
ค่อยๆค่อยๆเคลียร์เพื่อนค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เสกตัดมันตายแล้ว
เคลียร์ลงก่อนปัดขวามาสุดปัดขวามาสุดปัดขวามาสุดให้ข้ามหน้าไว้
มันเรียกมันเรียก
ปัดขึ้นมาเพื่อนปัดขึ้นบนนะครับปัดขึ้นบนมาแล้วต่อยปัดขึ้นบนมาให้ค้ำเออแล้วต่อยเฉียงๆไปตอนหน้าหน่อย
แลนแลน
ดอนแล้วดอนแล้ว
แต่หน้าตัวหนึ่งดีแล้ว
เขียวหมดเขียวหมด
สวยสวย
สวยเคลียร์ไป
เคลียร์ไปเคลียร์ไปสวยสวยเคลียร์ไป AI ในดงเคลียร์ไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็น
คิมระวังคิม
เออมันต้องมันต้อง
AI เจอ AI เพื่อนเจอ AI
เดิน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 มาเดินมาเดินมา
ไหนใจเย็นไหนใจเย็น
เข้าเลยครับไม่เข้าเลยไม่ต้องเข้า
ไปเลยเหยียบเหยียบเหยียบ
เออเราเคลียร์เหมือนเดิมเราเคลียร์เหมือนเดิม
ไอ้นุ๊กอ้ำหน่อย
ใจเย็นนะอย่าลึกนะเดี๋ยวมันถอย
คำไม่พอ
พิษหลัง
ค้ำค้ำ
คนละหมัดน้องคนละหมัดน้องคนละหมัดเดินมาอีกแทงมาอีกแทงมาอีกได้ต่อยถึง
ดิสล็อกให้อยู่
แทงมาอีก
พีตัดต้นไหนหน่อย
โอ้เรียมเรียบว่ะ
เดินมา
ไม่เป็นไรค้ำไว้ไม่เป็นไรตายเติม
คำไว้เพื่อนคำไว้
ไม่เป็นไรคำไว้
ตายตาย
พี่ปัดหน่อยได้ไหมถอยมาถอยมาถอยมา
ต้นถอยขวานึงขยับขวานึงขยับขวานึงนะเติมมาใหม่เติมมาใหม่
ถอยขวาถอยขวาไหนมาค้ำให้หน่อย
ขยับถอยต่อยถอยต่อยถอยต่อยโดนเก็บแถบหลัง
แถบหลังแถบหลังแถบอยู่
ถอย ถอยถอยถอยเออถอยเก็บถอยเก็บนายมาค้ำไว้ต่อ
เติมแอปเปิลไหนหน่อยคิม
ขวามาเดินขวามาเจอนะเดินขวามาก่อน
ดิ่งขวามาก่อนดิ่งขวามาก่อนเพื่อนเติมก่อน
เขียวไหนมันแล้วเขียวไหนแล้ว
สวนกลับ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 
ตั้งแค่นี้พอติดพันเราแล้วตั้งแค่นี้พอตั้งแค่นี้พอ
เก็บในดงเก็บในดงเก็บในดง
ตัวมาก่อนมาตั้งที่ผม
เฮ้ยแลนเราอยู่ไหน
เขียวดงแล้วเขียวดงแล้ว
ขวาโดนฝั่งอยู่ขวาตั้งแล้วเคลียร์ตั้งแล้วเคลียร์
ตอนไว้ตอนไว้
รู้แล้ว
หันข้างหลังพี่
หันหลังนะระวัง
เคลียร์ในดงไว้ไว้ในดงไว้ไว้
ตายตายตาย
โดดมาทับตัวผมหน่อยดิ
โดดแล้วโดดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
นนเก็บแถบนนเก็บแถบ
เคลียร์ในดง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 
นระวังตายนน
ตายตายแล้วพี่
เฮ้ยเติมมาเคลียร์ในดงเคลียร์ในดง
ตะนุสวน
เคลียร์ในดงสวนสวนทำมันไหนทำมันไหนเหยียบมันไหนเหยียบดงมันไหนเหยียบดงมัน
เลยโซนฟังผม
เหยียบดงมัน
โดดไปตั้งซ้ายสุดโดดไปก่อน
ดอนดงแล้วดอนดงแล้ว
สวยสวย
โดดไปตั้งซ้ายสุด
เหยียบดงมัน
ตั้งไว้ก่อนตั้งเหมือนเดิมตั้งเหมือนเดิมตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนแล้วเคลียร์แขกลงมาล่างอีกตั้งกระทง
ไม่ต้องสนใจไหนมาข้ามไปเลย
เคลียร์ในดง
เดินเดินอีกเดินอีกเดินลึกเดินลึกเราค้ำเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราค้ำ
เราเล่นกับมัน
เบสคูเดี๋ยวเบสคูเดี๋ยว
ตายตายตาย
ยืนไว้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 
ค้ำไว้ค้ำไว้
ไปแล้วเคลียร์ไป
สวยเคลียร์ดงเคลียร์เรื่อยเคลียร์เรื่อย
โซนตั้งบนนะดูนะทุกฝั่งผมที่ตั้งบนไหมนะ
คนละหมัดเพื่อนคนละหมัด
ไว้กูแกนไว้ร้อนหน้าไว้หน่อย
เจอที่หน่อย
โซนถอยนิดนึงโซนถอยนิดนึง ติดหน้าเยอะๆติดหน้าเยอะๆเออ ตัวถอยตัวถอย
ถอยเล่นถอยเล่นได้ถอยเล่นได้
ถอยเล่นถอยเล่นนายคำหน้าไว้
เคลียร์ข้างหลังบ้างก็ได้นะ
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
ดอนหมดดงแล้วนะ
ผมแนไม่ออกนะเออแนออกแล้ว
สวย
เลยยืนเลยโซนออกขวาฟังผมออกขวา
ตายได้นะวับตาย
เจกติดแท็บเจกติดแท็บ
เออยืนนี้ยืนนี้เราเคลียร์ไป
พี่ออยแล้ว
เว้ยออกซ้ายหน่อยสวย
เอาไอ้เหี้ยเสกคิวสองหน่อยดิ
อะไรแล้ว
ตายตายตายโดนต่อย
สวยสวย
ฟังผมนะคืนขยับซ้ายมานี่ขยับซ้ายมาตั้งซ้ายสุดตั้งซ้ายสุดตั้งซ้ายสุดเดินมาเดินเออนายลงไปถ้าเพื่อนเราใจเย็นใจเย็นตามมา
ถอยถอย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนนายคำไว้มองต่อยได้ต่อย
เคลียร์ไปเคลียร์ไปไอ้เหี้ยฮันนั่นน่ะเคลียร์ทีนี้
ดำให้แล้ว
ใส่วิวใส่วิว
เก็บแถบให้เพื่อนหน่อย
เก็บแถบนน
เออยืนไว้เพื่อน
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยเฮ้ยเลือดจะโต
ปัดขวามาปัดขวาดูไปก่อนปัดขวาปัดขวาปัดเตี้ยกดปัดเตี้ยกดโอเคโอเคโอเคยืนเลยยืนเลยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
แลนส่งไหนแลนส่งไหนแลนส่งไหนไอ้แอปส่งไหน
เติมฟังกูไหนไปบนไหนไปบนจุดเกิดไอ้ไหนไปบน
หมดแล้ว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 
หน้าปั๊บใช่ไหม
หน้าบ้าพี่สวยเลยพี่อย่างนั้นแหละตะกดมัน
พี่นุ้ยขยับออกขวามา
เดินขวามาเดินขวามาโดนมาก่อน
บนสุดบนสุดบนสุด
เขียวหมดเขียวหมด
เออแล้วไหนโบล่างไป
บนสุดคิม
อัดแน่นๆหน่อย
อัดดงแน่นๆขึ้นมา
เด็กในดงตัวนึง
เคลียร์ดงเคลียร์ดง
ต่อแล้วต่อแล้ว
ไหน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 
กูแกดำแล้ว
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
พี่นัทไปแกหน้าไปแกหน้ารู้พี่นัทเว้ยลงกลัวแรงออกแล้วเว้ยลงเลย
เออลงบู้บู้บู้จัดบู้บู้จัดไปเออไป
สวยสวย
ลงมาเก็บเวิร์ดลงมาเก็บเวิร์ดลงมาเจอเวิร์ด
ต่อต่อ
เชียเอ้ยเดินมาเดินมาไหนเข้าหลังเลยไหนเข้าหลังเลยไหนเข้าหลังเลยตัวไม่ต้องหิวมากเว้ยค่อยๆ
ไป ส่งแลนส่งแลน
มาเดิน
กูเล่นที่แรงกูที่แรง
เดินอีก
ปั่นกลับมาก่อนปั่น
มันไม่มีแรงมันไม่มีแรง
รอบนี้เติมวาร์ปสองนะ
บ้านสองเติมบ้านสอง
เฮ้ยอาพันเรานะไหนเข้าเวิร์ดไปเลยเชื่อผมไหนเข้าเวิร์ดไปเลยไหนเข้าเวิร์ดไปเลยไหนเข้าเวิร์ดไปเลยไหนให้อยู่
เอาทับเลยรู้เหยียบแม่งเลยรู้
ลงไปซ้ายสุดโดนมาก่อนซ้ายสุด
สวยสวย
เขียวหมดเขียวหมด
โดนทับผมหน่อยเออซ้ายสุดข้างบนเอาแดนเอาหน่อยข้างบนเอาแดนเอาหน่อย
ฆ่าให้หมดเวิร์ดยังเหลือในดงเหลือ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ชนะไปนานแล้วพี่ปล่อยไป
นั่นต่อแดนหน่อยผมของหมดของหมดของหมดนั่นต่อแดน
ดูบีวิงดูบีวิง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 ได้แล้วได้แล้วอย่าเสียบีวิง
ขึ้นบนไปนายขึ้นบนไปเลยนายขึ้นบนซ้ายบนไปเลยโซนซ้ายมาซ้ายมาโซนซ้ายมา
เคลียร์โซนเคลียร์สายล่าง
โซนเราทับไอ้นี่ไป
โซนเคลียร์สายล่างไหนเข้าสายบน
ของเกียร์ล่างไหนเป็นข้างบน
คิมตามไปส่งแอปให้ไหนสายบนหน่อยคิม
อัดแทบ
แต่อยู่ไหนอยู่
พี่อัดซ้ายไว้แน่นๆอัดซ้ายไว้แน่นๆจะหมดแล้วจะหมดแล้วเออนายชิดบนไว้สวยฟังผม
ให้หมดเร็ว
โยกมาซ้ายบนขยับขยับขยับ
มองโดดมองโดดมองโดด
ขยับมาก่อนโดนมาก่อน สายบนแน่นๆโก้เบสผม
กด refresh แต่กด refresh
พี่ไม่กูดูพี่ตายนะ
ไหนลงล่างไปไหนเขียนไหนโบล่างไปไหนโบล่างไป ในดงในดง
ไหนวิ่งโบล่างก่อน
เอากูตัดแลนให้แล้ว
ไหนลงไหนลงไหนลงเลยไหนลงเลยไหนลงเลย
ต้องเคลียร์เร็วกว่านี้เนี่ย
พี่นัทเข้าไปแกนเลยพี่นัทเข้าไปแกนเลย
แกเลยพี่นะ
เขียวหมด
มองคนละหมัดมองคนละหมัด
ในดง ต่อย
ตัดแล้วตัดแล้วพี่นัท
เสกหน้า
หน้าเต่าเอาแลนขวาออกหน้าเต่าเอาแลนขวาออก
ยกแรงเลยยกแรงเลยมันไม่มีแรง
เดี๋ยวเวทคุมหน่อย
โก้ลันเอบีโก้ลันเอบีโก้ลันเอบี กลางลันเอบีกลาง
มันจะโหมแล้วนะมันจะโหมแล้วนะเราแข่งไว้ยืน ต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อย เดินเดินเดินก่อนมองตัวไปก่อนมองตัวไปก่อน
ปิดสกิลเดินปิดสกิลเดิน ขอแรงขอแรง
เดินมาเดินมาเดินมา
แรงรับให้อยู่
อ่ะแลนตอนนี้นะอ่ะ
ดึงทำบอลทำบอลรอต่อยทำบอลรอต่อย
แม่งโดนปวดอีกแล้ว
เวลานุเติมมานุกลับมาเติม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลางกลาง
ดันมาดันลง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 มาเด้งแค่ธงตรงหลักยืนธงไว้ไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลย
แอปเปิลส่งไหนแอปเปิลส่งไหน
โอ้ไหลไหลไหล
ไปไหนเข้าแอปเปิลส่งไหนไหนเข้า
ง่ายง่ายคนหลักยืนธงไว้ได้ถอยได้เอาส่งไหนแล้วมองต่อยพอ
ไม่มีแลนพี่นัทแกนเลย
กินง่ายกินง่าย
กินง่ายกินง่ายไม่ต้องลึก
ไปไปไป
เวทล่างไว้
ทับเลยไหมทับเลยไหม
แกนเลย
ที่ซ้ายมา
เขียวหมดเขียวหมด
ที่ซ้ายมา
ยกแรงให้หน่อยยกแรงให้หน่อย
ยกแรงล่างออกดิ
มันไม่มี
ล็อกแล้วล็อกแล้วแล้ว
แกนไปแกนไปมันจะโถมมันจะโถมออกขวามาออกขวามาออกขวามาออกขวา ตั้งที่ธงเหมือนเดิมไหนคำท้ายไว้ ลากบนมาลากบนมาลากบนมาผมว่ามันไม่ขึ้นตามดูดิมันไม่ตาม ลงมาอีกขยับลงมาที่เดิมที่เดิมที่เดิม
แอปเปิลเสิร์ฟไหนแอปเปิลเสิร์ฟไหนคิมเสิร์ฟไหนเสิร์ฟไหน
ไหนเข้าไปอ่านเลยครับไหนเข้าไปโบเลยไหนเข้าไปโบเลยเอาไอ้เคลียร์ดิเอาไอ้เคลียร์ดิ
เอาไม่ให้หมดทีนี้
ตัดแล้ว
ไอ้โก้ซับพี่ปูไว้
เสกผู้ชายคนสั่งหลัก
เอาไม่ให้หมดทีนี้เอาไม่ให้หมดทีนี้
ซับพี่ปูรัวๆเลย
เวทรวย
SAK พี่มันไม่มีแรงนะข้างบน
พี่ตั้งแต่ตอนไปโอไปเลยพี่ไม่พี่
นะสุดแล้วสุดแล้ว
เขียวหมดเขียวหมด
พี่เน้นตอมไป ดิ่งซ้ายมาดิ่งซ้ายมา
มองคนละหมัดหน่อยในดง
เคลียร์ดิ
มองต่อยมองรีบเคลียร์หน่อยมองคนละหมัดเว้ยในดงตัวหนึ่ง
เสียงมันตายเสียงมันตายเสียงมันตาย
ในดงสองตัวมอง
ยัดคนมาหน่อยยัดคนมาหน่อยข้างล่างอ่ะยัดคนมาหน่อย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไหนผู้หญิง
บูคนยัดล่าง
ถ่วมแล้วนะไม่จะถ่วมแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์คนละหมัด ปั๊มหน่อยนะปั๊มขาแข็ง
แลนให้อยู่แลนให้อยู่
พี่ยกแรงวัดใจมันให้เรามีครูอยู่
เศษขอบแลน
มาพี่นัท
ปั๊มหน่อยนะปั๊มหน่อยนะจะยกแลน
พี่ผู้เวท
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ใจเลยเวทล่วง
ปั๊มปั๊ม
มันหล่นมันหล่นมัน
แกนไปแกนไป
หมดหมด
เอาหมดเอาหมด
เสกมาตายหนึ่งเสกมาตายหนึ่ง
ครับดูครับดูเวทถึงหน้าวาร์ปเลยเวทถึงหน้าวาร์ปเลยเดี๋ยวมีเวทเข้ามา
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยครับใครตาย
สวย
ครับใครตายด้วย
บ้านดำแล้วบ้านดำแล้ว
เวทขวาด้วยเวทขวาด้วยเวทถึงหน้าวาร์ปเลยไม่ปวดอ่ะเวทถึงหน้าวาร์ปเลย
ข้างบนข้างบนข้างบน
พี่ป่านไปดอนหน้าว้าวเลยพี่มาเติมบอลลูน
เตะอ่ะเตะอ่ะ
ในดงในดงหมดหมดมันหมดมันหมด
ไปบนหน้าวาร์ปเลย
นูขึ้นแลนนูขึ้นแลนนูขึ้นแลน
ใครเคลียร์แท็บให้หน่อยฮัลโหล
เคลียร์ให้อยู่เคลียร์อยู่
นูขึ้นแลนนูขึ้นแลน
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่
โอเคจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกคนละหมัดมองคนละหมัดเพื่อน
ดำแล้วดำแล้วดำแล้ว
ตายตายเสียงหน้าตาตัวนึง
สวยสวยปิดวาไว้ปิดวาไว้
ตั้งบนเลยนะเอามันเลิกเติม
เขียวหมดเขียวหมด
เออข้างล่างที่ไม่มีแลนนะพี่นักแกนเลยตรงนั้นแหละเออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ป้านมาดอนหน้าวับป้านดอนหน้าวับ
แกนดงเตะกันดงเตะกันดงพี่นัทมาแกนดงพี่นัทแลนออกมาแกนดงมาพี่นัทกลับมาในดงบอกแลนออกบอกแลนออกบอกแลนออกแกนเลยแกนเลยเวทลงเวทลงแกนออกมา
วีเวทอยู่หลังวีเวทอยู่ล่าง
ซับไว้ซับไว้
วีเวทอยู่ล่างวีเวทอยู่ล่างต่อยที
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เคลียร์อยู่เพื่อนเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ใจเย็น
อ๋อมันเลิกเติมนี่ไอ้มันเลิกเติม
เออมันเลิกเติมนี่
คือเราเคลียร์ได้หมดเลยเว้ยแม่งแค่แบบดื้อแม่งดื้อแค่นั้นเอง
เอาให้มันเติมมา
ตอนนี้แม่งดื้อเว้ย
แลนแกนอีกรอบนึงเลยพี่
ระวังเทเลอร์ข้างบน
ฟังผมดิ่งซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาขยับซ้ายลงมาก่อน
ผมตาย
เฮ้ยตอนแรกผมไม่เข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนทำไว้เติมมาเติมมา
29
ซ้ายล่างไว้เราอยู่ซ้ายล่างไว้เราอยู่ซ้ายล่างไว้แลนอยู่แลนอยู่แลนไม่ออกแลนไม่ออกแลนอยู่แลนอยู่
ไหนไหนไปโบทง
เคดงเคดงหน่อยเคดงหน่อยเคดงหน่อยอัดไว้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 เคดงไว้เคดงไว้ถอยมาถอยแล้วถอยแล้วเติมมาเติมมาขยับมาขยับมา
โอ้แล้วสีกิ้วเหมือนกันเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เป็นไรโบได้สองคิวเลย
ขึ้นมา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 ระวัง
ลานไอบี
อย่าขึ้นไปก่อน
โอ้อย่าเพิ่งออกเติมมาก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
อย่าเพิ่ง
เราตายเยอะ
ลานไอบีก่อนกลับมาไอบีไหนกลับมาไอบีกลับมากลับมาล้อมกลับมาล้อมกลับมาเอบีเอบี
ไหนอยู่คำหน้าไว้
ตอนแค่มันจะลงเปล่า
ไหนค้ำไหนค้ำอยู่ให้มันลงมาดิให้มันลงมาดิ
ลงมาให้มันลงมาให้เราค้ำไว้เดี๋ยวผมแลนข้างหน้าไปให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะหมดว่ะบีวิงบ้างหรือจะเล่น
เล่นเล่นเล่น
เลย
10แล้วนะพี่
บีวิงไหมหรือจะ
สิบแล้ววะ
กลับเถอะกลับเถอะ
ไปไปไปบีบีบี
โบตรงเจเบลอะไปยืนโบตรงนั้นอะไหนไปยืนโบตรงนั้นที่เหลือดงเคลียร์ไป
เออดำแล้วกูดำแล้วพ่อหีอ่ะพ่อหีอ่ะในดงอ่ะ
ดำดำดำ
เด็กดำหมดแล้ว
มอง
ตรงเราพี่
เออ
เออหมด
เออค้ำขวาไว้ค้ำขวาไว้
เอาอีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง
โอ้ครับพี่บู้รัวๆให้เวทขวาไว้เอาแรงขวาออกดิที่มันใหญ่ๆเอาแรงขวาออกหน่อย
ออกให้อยู่ออกให้อยู่ออกให้อยู่
มาตั้งซ้ายสุดมาตั้งซ้ายบนสุด
ดำแล้วดำแล้วหันอ่ะเลือกต่อยเลย
เลิกทยอยต่อยไปค่อยๆต่อยค่อยๆต่อยไม่เป็นไรเรื่อย
ลองยกแรงไหม
เซ่อยู่ล่างเซ่อยู่ล่างเซ่อยู่ล่าง
หลุดครับหลุด
เซ่อยู่ล่าง
ๆไหนไหนกลับมาโบในดงครับไหนกลับมาโบในดง
มันตายตีเลยกลัวมันตาย
ค่อยๆเคลียร์ไป
ดงไหมพี่ผมเอาแรงออกนะ
ยกไหม
อาจมันเพิ่งเติมมาข้างนอกขวา
โก้โก้เคมองหน่อยโก้
ฟังผมโยกมาซ้ายโยกมาซ้ายล่างโยกมาซ้ายล่างโยกมาซ้ายล่าง
พัดใต้ดินพัดใต้ดิน
โยกมาโยกมา
บีให้นูบีให้แล้ว
เออ
ตายตายตายแล้วบีไปตาย
มาซ้ายล่างหน่อยมาซ้ายล่างหน่อยเพื่อนฟังหน่อย
สายล่างสายล่างสายล่างฟังสั่ง
กลัวมันตายกลัวมันตาย
วีมันอยู่ข้างบน
เออเล่นขวาไว้สวยจะหมดแล้วในดงในดงเองในดง
เด็กมันตายสองไอ้วิเวียนมันตายสอง
ฟังผมยกบนมาโดดโดดก่อนโดดมายกบนก่อนโดดมา ยกบนมาแล้วเคลียร์ล่าง
เอาวิมาหน่อยดิ
ต่อยคูแก้
มันใส่อีกวิวใส่อีกวิว
น้ำเดินออกไปน่ะ
ผมแล้วไม่ออก
แกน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 
แลนแลนหน่อยแลนหน่อย
ตำรวจแล้วสองตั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 ว
นิดเดียว
ตรงโค้ง